ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Prerunner
ลูกหนี้คนต่อไปคุณมุกจากกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าว
สวัสดีค่ะ
เฟี้ยวฟ้าวเลย
สวัสดีครับผมผมชื่อสมศักดิ์ประจักษ์แจ้งนะครับผมชื่อเล่นชื่อมุกนะครับมาจากจังหวัดลำปางเดิมเดิมนะฮะมาอยู่กรุงเทพตอนอายุประมาณสิบเจ็ด
เรื่องราวนี้เป็นเคสหนึ่งที่ถูกมิจฉาชีพหลอกเงินจนต้องเป็นหนี้
พอเรียนจบนะครับครั้งแรกก็ทำงานไทยพาณิชย์มาสอบเป็นไกด์ที่ศิลปากรจริงๆแล้วเนี่ยคือผมอยากผมอยากเรียนทางด้านนิเทศมากที่สุดอาจารย์ที่เขาสอนเขาบอกว่านี่เธอถ้าอยากเรียนภาคปฏิบัติจริงๆนะไปเรียนที่รัฐฟิล์มตรงลาดพร้าวตรงนี้ค่าเรียนประมาณ สี่พัน ตอนนั้นก็พอมีตังค์ก็เลยไปเรียนรู้สึกจะได้ที่หนึ่งในรุ่นด้วยตอนนั้นก็ทำมาเรื่อยก็เป็นตัวประกอบมั่งเรื่องแรกที่เล่นก็เลยแก่ตอนนั้นอาจารย์ชูศักดิ์เข้ามาตามเรื่องตีใหญ่ค่าตัวสมัยนั้นตัวประกอบมีบทนี่เขาให้เขาให้พันหนึ่งตอนหลังก็มา รับงานกับทางช่องสามตอนที่ผมไปสอบนะตอนที่ผมไปเรียนน่ะนั้นมีอยู่วิชาที่ผมได้เต็มเลยก็คือวิชาภาคภาคหนังก็รับงานภาคตอนนั้นรู้สึกชื่ออะไรไม่รู้เขาเขามาไม่ได้ ทางนี้ก็เลยบอกเฮ้ยมีอยู่คนหนึ่งเสียงดีเด็กใหม่ด้วย ก็เลยไปพากย์พระเอกรอซื้อไหมาที่หลังผมผมก็มาแต่งงานแต่งงานเสร็จแล้วแฟนผมก็ไม่ยอม เขาไม่อยากให้ทำพวกนี้นะสมัยก่อนด้วยด้วยเขาก็รู้สึกว่าเราเรี่ยราดเหลือเกินเจ้าชู้เหลือเกินเขาก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันก็เลยเลิกไปเลิกไปก็ทำงานประกันอย่างเดียว
หลังจากทำงานมาหลากหลายก็เดินเข้าสู่กับดัก
ก็ทำงานมาสารพัดนั่นแหละพอดีเปิดในเพจนี่แหละเออถ้ามีงานที่เราชอบสมัยก่อนเราก็จะดีเนาะนักพากย์และคนลงเสียงเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นงานทางเราเนาะเราเคยทำมาก่อนใหม่ๆเขาก็มีข้อความมาให้นะลองพากย์สปอตนี้หน่อยสิพอพากย์เสร็จส่งไปเขาก็ test เสียง test เสียงเสร็จก็มีตังโอนกลับมา ครั้งแรกก็ห้าสิบบาทก่อนทดลองต่อมาก็ ร้อยหนึ่งพากย์ไปอีกทีได้สามร้อยอันที่สองอันนี้นอกจากพากย์แล้วเราเราต้องช่วยเขาเชียร์ของหน่อยนะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เราเนื่องจากว่าอีกหน่อยถ้าพี่ทำงานที่บ้านพี่ต้องมีเครื่องเสียงพวกนี้พ่วงกับทาง โน้ตบุ๊กไมโครโฟนตัวนี้ เป็นเป็นตัวเริ่มต้นเก้าร้อยแปดสิบบาทพี่มีตังค์ไหมบอกมี ก็ส่งเข้าไปเก้าร้อยแปดสิบบาททุกคนส่งครบไปยังเขาจะมีอยู่ประมาณกลุ่มประมาณยี่สิบคนเราห้านาที เขาส่งคืนมาให้พันหนึ่งเป็นอย่างนี้อยู่สักสามรอบ อ่าพี่เรียบร้อยแล้วนะพี่พี่เข้าไป advance แล้วกันถ้าผ่านตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหรือจะจะส่งสัญญามาทางไปรษณีย์ให้แล้วพี่เซ็นมาแล้วกันตัวนี้นะลงทุนกันหน่อยนะสักสามพัน สามพันมาคืนมาสามพันห้าพอแชะเสร็จสามพันห้าเสร็จก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันเป็นอย่างนี้อยู่มาสิบกว่าครั้งมั้ง ครั้งสุดท้ายตัวหมื่นแปดเนี่ย มันก็ไปเรื่อยเรื่อยทีนี้พอบอกว่าทำผิดพลาดไม่น่าผิดพลาดนะคะผิดพลาดนี่ดูนั่นหน่อยแล้ววันนั้นรีบอย่างที่บอกกันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณห้าครั้ง จนกระทั่งเป็นอย่างที่ว่าละเราลืมดูตัวเลขไปว่ามันเป็นแสนแล้วนะมึง
สรุปง่ายๆคือโดนหลอกให้ซื้อของหลักหมื่นจนยอดหลักแสนต้องกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายนั่นเอง
ก็มันบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้แล้วนะพี่เรียบร้อยแล้วนะพี่ส่งมาพอมันส่งไปแล้วบอกพี่ยังต้องแก้ใหม่นะเป็นลมเลยล้มเลยตอนนั้นล้มจริงๆนะ ล้มตุ่มเลย เพื่อนไม่เห็นเข้ามันโดดล็อกไงทั้งหมดที่เอาไปก็ประมาณแสนหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบบาทตามในนี้นะตามใบแจ้งความนะประมาณนะที่เขาบวกเอามา
หลังจากฟังคุณมุกเล่าแล้วอาจจะเห็นภาพไม่เคลียร์คงต้องไปขยี้ต่อในรายการแล้วล่ะครับ
มันเป็นความเจ็บปวดแล้วมันด่าเราโดยที่เราชี้แจงมันไม่ได้มันเป็นความเจ็บปวดที่มันว่าเราแม้แต่ลูกเรามันยังว่าเราเลยอ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ สามารถเตือนใจเราได้ว่าเราอย่าไปเห็นกับอามิตรมาก อย่าไปเห็นความโลภอย่าไปเห็นอะไรต่อมีอะไรที่เขาบอกมา
โอ้ เดี๋ยวนี้มันมีทุกรูปแบบเลยนะ ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มิตรนี่มาทุกรูปแบบ
<laughs> มิดมา มาเรื่อย
มาเลยครับผม
เอออันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งแบบ
ฟังประวัติแล้วพี่ทำมาหลายอย่างเลย
หลายอย่างมากเลยพี่มุก
คืออย่างนี้ครับ
ครับพี่
จริงๆแล้วผมเป็นคน hyper
ครับ
มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเป็นคนอยู่ไม่นิ่ง
ครับ
นี่พอ เมื่อก่อนก็ยังก็ยังหาตัวเองไม่เจอนะมันก็ไม่นิ่งอาศัยว่าตัวเองหน้าตาก็ค่อนข้างดี
ครับ
เคยเป็นดับเบิลยูสำรองที่ได้ที่ได้รางวัลมาแล้วสมัยก่อน
อือฮึ
ดับเบิลยูตัวจริงมันมันขาหัก
ครับ
มันมาไม่ทันวันนั้นก็เลยขึ้นไปแทนปรากฏไปประกวดที่วงดุริยางค์ที่เชียงใหม่ก็ได้ก็ได้แชมป์มาเนื่องจากว่า
อ่า
เขาบอกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก
อืมอืม
ก็เลยได้เป็นดรัมเมเยอร์ตอนนั้นได้เมเยอร์ถ้วย
เป็นอะไรนะฮะ
เป็นดรัมเมเยอร์ครับ
ดรัมเมเยอร์อ๋อครับ
ดรัมเมเยอร์ในการ
ครับ
อ๋อ
ประกวดครับ
ครับครับ
อ่าเสร็จแล้วก็มาลงกรุงเทพ ก็ ไม่รู้ตัวเองจะทำอะไรเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกก็ไปสอบที่ เทคนิคไทยเยอรมัน
ครับ
พอสอบข้อเขียนก็ได้อยู่ทีนี้พอไปยืนดูภาคปฏิบัติ รู้สึกไม่ใช่ทางเรามันสกปรก
อืม
ก็เลยไม่เอา
อ่าอ่า
ก็เลยไม่เอา
ครับ
อันนี้ไปก็ไปสอบเตรียมทหาร
ครับ
เตรียมทหารก็ได้หมดเพราะเนื่องจากเมื่อก่อนร่างกายดีมาก
ครับ
ก็ ยึดข้อนี่มือเดียวได้อะ
อืม
ก็ผ่านหมดตลอด ทีนี้ ผมก็ไปรู้อยู่ข้อหนึ่งสมัยนั้นนะยุคนั้น เขาเอ่อ คือคุณพ่อไปต่างด้าว เขาไม่รับ
อืม
อืม ใจรักเรื่องการแสดงมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
เออสารแหนมาตั้งนานแล้วครับ
<chuckles>
อยากเป็น อยากเป็นดาราว่างั้น
เออ อ๋อ
นะครับผมประการแรกเราก็ถือว่าต้นต้นทุนเราหน้าตาเราค่อนข้างดีสมัยนั้นนะ
อืม ๆ ๆ มีต้นทุนแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้อยู่ก้มแก้มนะครับผม
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ไปสอบเตรียมทหาร
ครับ
เตรียมทหารก็ได้หมดเพราะเนื่องจากเมื่อก่อนร่างกายดีมาก
ครับ
ก็ ยึดข้อนี่มือเดียวได้อะ
อืม
ก็ผ่านหมดตลอดทีนี้ ผมก็ไปรู้อยู่ข้อหนึ่งสมัยนั้นนะยุคนั้น เขาเอ่อ คือคุณพ่อไปต่างด้าว เขาไม่รับ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็วิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่กำนันมากัน เป็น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 พี่ชายองคมนตรีอย่ารู้เลยนั่นมันเพราะท่านท่านสิ้นไปนานแล้ว
ครับ
ก็พอสอบสัมภาษณ์ผ่านด่านสุดท้ายเขาแทงว่าผมตาบอดสีเขียว
อืม ตาบอดสี
อืม
ครับ
อันนี้ใจกูบอดตั้งไหร่วะอ่ะก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็เลยประชดชีวิตมาสอบพาณิชย์เอา
ครับ
สอบพาณิชย์เอา ก็ไปสอบที่พาณิชย์พระนคร ปรากฏติดรอบบ่าย ไปยืนดูบอร์ดรอบเช้าไม่มี
อืม
ก็เลยไปสอบที่
<chuckles> เสียงั้น
ก็เลยไปสอบที่เกลือ
เออเออ
อ๋อ
อ่ะก็ไปเรียนก็เรียนพาณิชย์มาก็สนุกสนานดี มีความสุขมากครับสมัยนั้นเพราะเนื่องจากว่าผมมาจากอัสสัมชัญ มันไม่มีผู้หญิงเลย
อืม
ตลอดเวลาเจ็ดแปดปี เราไปเรียนพาณิชย์นี่เป็นความสุขมาก
ครับ
หนึ่งต่อเจ็ดแล้วเสร็จ
อืม ผู้หญิงเพียบ
เราก็นึกว่าจะจีบได้เยอะ
อืม
สรุปแล้วปรากฏว่าทำไปทำมาแล้วไม่เคยได้ใครเลยเป็นเพื่อนกัน
อืม
ก็โอเคก็จบตามนั้น
ครับ
ผมก็มา ก็จบแล้วก็มาทำงานทำไปเรื่อยแหละฮะคือคืออะไรก็ตามที่ก็ตามก็มาเรียนที่รามคำแหง ระหว่างที่เรียนรามคำแหงก็ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็คงจะรู้จักกันดีคุณสมเกียรติที่เป็นผู้จัดการสันติสุขกันแหละเมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขามาตามเฮ้ยมึงอยากเล่นตัวประกอบเปล่าวะ
อืม
เรื่องแรกที่เล่นคดีฮันเตอร์
ครับ
เป็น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 
คือ
stunt ของไอ้นิกเขาหล่นลงมาเขาเขาให้ครับ
พี่มุก ใจใจรักเรื่องการแสดงมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
เออสารแหนมาตั้งนานแล้วครับ
<chuckles>
อยากเป็น อยากเป็นดาราว่างั้นนะครับผมไม่ไม่อายไม่อาย
เออ อ๋อก็ชอบมาตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ชอบครับ
อ๋อ
ประการแรกเราก็ถือว่าต้นต้นทุนเราหน้าตาเราค่อนข้างดีสมัยนั้นนะเดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้อยู่ก้มแก้มนะครับผม
อืมอืมอืมมีต้นทุนแล้ว
อ่าก็มาเรื่อยแหละครับก็ประสบความสำเร็จมาพอสมควร จนกระทั่งผมมาแต่งงานสั้นๆเนาะเดี๋ยวจะยาวไป
ครับ
สั้นๆมายาวไป นี่ พอดีผมแต่งงานประสบความไม่สำเร็จ
อืม
ภรรยาก็ทะเลาะกันก็เลยเลิกกันไป
อืม
ตอนนั้นไอ้ตัวเล็กเพิ่งจะ อายุได้ประมาณขวบเศษ
ขวบเศษ
อืม
เศษก็เลิกไป
มีลูกด้วยกันกี่คนคะ
สามคนครับ
สามคน
แฟนผมตอนนั้นเขาเลิกไปใหม่เขาก็เป็นนางเอกอะเนาะเขาจะรับลูกเลี้ยงหมด
อืม
อู้เราดีใจมากเราเป็นโสดแล้วเว้ย
ๆอืมอืม
ปรากฏว่าได้สองวันลูกสาวคนโตก็โทรมา บอกป้าไม่ไหวแล้วล่ะ อยากอยู่กับป้ามากกว่า ผมก็เลยบอกว่าอยู่กับป้าไม่มีตังค์นะลูก เขาพูดอยู่คำหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าป้าไม่มีตังค์ เดี๋ยวป้าก็ใส่แว่นดำ เดี๋ยวหนูจะจูงป้าไปร้องเพลงในตลาดนัดก็ได้
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยหยอกเขาเล่นไง
อ่า
เขาคิดเป็นจริงเป็นจังมาก
อืม
โอ้ ตอนนั้นลูกอายุเท่าไรคะ?
ตอนนั้นคนโตเพิ่งจะสามขวบครับ
อ๋อยังเล
โอ้สามขวบเนี่ยนะ
สาม็
ก
จะพาไปร้องเพลงนะ
สี่ขวบ
เออ
เขาพาไปร้องเพลงคุณรู้ไหมว่าผมพูดโทรศัพท์ในโทรศัพท์หลุดมือเลยนะ
คือ
อ่า
เพิ่งรู้ว่า ไอ้การเป็นพ่อแม่คนมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
ก็ผมก็เลยตัดสินใจว่า <coughs> ไม่เป็นไรวะ ชีวิตคนเราก็มีแค่นั้น
อืม
เราลองลงทุนในสิ่งที่เราไม่ได้กำไรดีกว่า
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจรับมาทั้งหมดมาเลี้ยง
อืม
เอาลูก
เอาลูกมาเลี้ยง
กลับมาเลี้ยง
ทั้งสามคนมาเลี้ยง
ทั้งสาม คน
ทั้งสามคนมาเลี้ยง
อืม
แม่เขาก็ คอย support เวลาเราไม่ไหวเขาก็ support ไป
อืม
support มา ก็อยู่อย่างนั้นนะจนกระทั่งลูกโต
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเขา เรียนจบ ไปทำงานทีละคนสองคน วันสุดท้ายเขาโบกมือผมไปเนี่ย มันเหมือนอะไรบางอย่างที่ขาดไป ผมต้องอยู่บ้านกับหมา
อืม
ไอ้หมาตัวนั้นมันก็ดีมากรักมันเป็นลูกชายเลยทีนี้ พอลักษณะนั้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็นั่งมือทุกทั้งวันนั่งมองฟ้านั่งคุยกับหมานั่งดูบุหรี่อยู่คนเดียว
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนผมมาบอกว่าลูกสาวไปหาไปตามหาเพื่อนสนิทกันเขาบอกว่าป้าไม่รู้เป็นอะไร นั่งพูดอยู่คนเดียว
อ่า
อืม
เพื่อนก็มาถามว่าเฮ้ยถามจริงเป็นไรวะ บอกกูก็ไม่รู้กูจะทำอะไร บอกถามจริงตอนนี้อยากทำอะไร
อืม
บอกว่าอยากขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
มันไปซื้อให้คัน
อืม
ซื้อให้คันหนึ่งก็ขับ ชีวิตมันก็เปลี่ยน วันแรกผมเอารถมาผมก็ไปหาที่ล้างรถ ก็ไปเจอไอ้คนล้างรถ
ครับ
กวดอวยมากเขาบอกรถอย่างพี่อะนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมล้างให้หล่อเหมือนสมบัติเมธานีหน้าอย่างกูต้องติ๊กเจด้วยทำไมรุ่นใหม่
อ่า อ่า
เขาก็โอเคเขาก็ล้างให้ อันนี้พอนั่นมาก็เริ่มมีเพื่อน ก็รู้จักกัน พอรู้จักกันก็เย็นมาก็ ก็ก็ออกทริป ก็มีความสุขสนานดี
เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ
อ่าอีกรอบหนึ่งพออีกรอบหนึ่ง
แล้วใครเป็นคนชักนำให้กลับเข้าไปสู่วงการพากย์
อา
เสียง่อีกครั้งหนึ่ง
พากย์เสียงตอนนั้นผมก็ว่างมาเรื่อยๆผมก็ทำงานไปเรื่อยแหละฮะตอนนั้นไปที่ที่มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไป
อืมรับจ๊อบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอ่า ค่ะ
ทีนี้เนี่ย มันก็งานหมด
อืม
งานงานแรกผมงานสุดท้ายผมไปทำที่ที่ที่เอ่อ อะไรวะหมู่บ้านนักกีฬาซอยตรงนั้นกัน
ครับ
อืม
ปรากฏว่าปีนั้นแย่มากสิ้นปีที่แล้วนี่
อันนั้นทำอะไรครับ
ถมที่ครับงัดไปปรับพื้นที่เขา
ครับ
การถมที่ก็คือว่าการปรับภูมิทัศน์ภาษาเขาเรียกภูมิทัศน์ก็
อืม
ครับ
คือเราสิบล้อถมที่อะไรแมคโคร
อืม
อืม
ไปงัดอะงัดไป
อืม
ก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่า รถเราพัง
อืม
เราต้องซ่อมรถเราเอง
ครับ
ถามว่าเขาจ่ายเงินดีเขาก็จ่ายเงินดีแต่เราเราเสียหายจากเครื่องจักร
อืม
เครื่องจักรไม่ยองผมด้วยเพราะตอนนั้นผมผมเลิกไปแล้ว
อืมอืม ครับ
แต่ที่จะจะรู้จักพรรคพวกก็เรียกมา ก็พยายามทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำงานโป๊ะนะโป๊ะไอ้แสนกว่าเดี๋ยวไป จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเรานั่งเปิดดู Facebook รับสมัครคนพากย์เสียงคนอัดเสียงลักษณะนั้น
อืม
อืมเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาพอดีวันนั้นไปยืมเงินลูกสาวมา
อืม
อืม
ว่าจะมาเคอ่าเคงาน สองหมื่นกว่าบาทมันบอกว่า
อืม
ขัดข้องมาต้องต้องลงใหม่ห้าครั้งทั้งหมด
ห้าครั้ง
ฮะ
ห้าครั้งทั้งหมด
แค่ไมค์เนี่ยนะ
อีใบบ้านี่แหละ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเรานั่งเปิดดู Facebook รับสมัครคนพากย์เสียงคนอัดเสียงลักษณะนั้น
อืม
อืมเริ่มมาแล้ว
เริ่มมา
อืม
ก็โทรคลิกเลย
ครับ
โอ้ยเขาก็วางตัวสวยงามมาก เป็นรูปบริษัทเป็นอะไรต่อมีอะไร เรียบร้อย
อืม
มี
มีมีเดี๋ยวนี้หนูจะหานักพากย์บางทีหนูก็
ใบ
search แล้วก็เจอใน Facebook นะ
อืม
เออเออมันจะมีแบบนี้เหมือนแบบเริ่มใหม่เลยอะเออ
อ่าอ่านั่นไปคราวนี้พอก็ก็ก็คุยกันก็มีลายกลุ่มลายอะไรนะเป็นที่เป็นรางเรียบร้อยเลย
อ่า
รอบแรกอย่างที่เล่าให้ฟัง
ครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังรอบแรกเป็นอย่างนั้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยรอบแรกก็เป็นเป็นลักษณะนั้น เอารอบที่สองก็เป็นอย่างนั้นรอบที่สามรอบที่สามเป็นลายกลุ่ม
อืม
อืม
แต่แรกก็เป็นกลุ่มหมดแหละ ลายกลุ่มเขาบอกคัดมาเหลือ สิบคน
อืม
อ๋อเขาบอกเราว่าแบบอันนี้คัดเหมือนแบบเอ่อคนที่มืออาชีพคนที่เข้ารอบอ่าโอเค
ได้มาแล้วนะ อ่าไอ้สิบคนแต่ว่าคุณยังต้องทำทางต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
อ่าซื้อของเท่านั้นซื้อของเท่านี้ซื้อของ
สิบคนที่โดนหมดหรือไม่หรือว่าสิบคนเป็นตัวของเขา
อ่าผมไม่แน่ใจว่าสิบคนจะเป็นนั่นหมด
เป็นตัวหลอกว่ะ
ผมว่าคงจะครึ่งครึ่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
คงจะครึ่งครึ่ง
อ๋
เออเอามาเป็นเหยื่อ
เพราะมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไม่เอาแล้วเบื่อแล้วจะซื้ออะไรหนาว่าตังก็
อ
เออ
ไม่มี
เออ
เออ แล้วเขาทำว่าไง
พอดีวันนั้นไปยืมเงินลูกสาวมา
อืม
ว่าจะมาเคอ่าเคงาน สองหมื่นกว่าบาท
อืม
ลูกสาวก็อ่าได้ไปเคงาน เสร็จแล้วผมก็ไปลง มันมันบอกว่า ขัดข้องมาต้องต้องลงใหม่บอกเอ้าแล้วเงินผมลงไปคืนมาก่อนได้ไหมล่ะเขาบอกไม่น่าจะต้องมาโป้ใหม่
อืม อืม
อ่ะผมก็ไปโป้ เอาเงินของเพื่อนรักกันด้วย
ครับ
เพื่อนรักก็บอกเท่าไหร่บอกมา แค่นี้ใช่ไหมบอกแค่นี้ก็ไป ทำไปทำมาโอนไปทั้งหมดอยู่สี่หมื่นกว่าบาท
อืม
เป็นเพื่อนสนิทกันนะทำงานมายี่สิบกว่าปีนะ
ครับ
เพื่อนรักกันมาก เพื่อนผมอ่ะมันก็โมโหแต่มันไม่ด่าผมหรอกแต่ผัวเขาจะด่า
อืม
ไม่แต่ว่าอันนี้คืออันนี้คือเอาไปอันงานไหนนะคะไอ้ใช่
ไอ้ไอ้งานนี้แหละฮะภาคนี้ฮะ
ไองานนี่แหละ
กรุ๊ปเนี้ยเหรอ
กลุ่มนี้แหละฮะ
กรุ๊ปนี่แหละ
ครั้งครั้งแรกเขาแรก
ต้องต้องซื้อไมค์อยู่ตัวหนึ่งคือผมยังจำได้ทุกวันนี้คือเงินหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
แต่จ่ายหลายครั้ง
เขาเขาบอกพี่มุกยังไงเออหนูจะได้รู้มุกว่าแบบ
เขาเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
เขาอ้างว่า
ไอ้เงินตัวนั้นน่ะนะ
เออ
เนื่องจากว่าพี่เข้ามาผิดพลาด
หึ
ผิดเลยนะ
ผิดพลาด
ผิดพลาด
พี่เขาเขาใช้คำว่าพี่เข้ามาผิดพลาดเงี้ยเหรอ
อืม พี่เข้ามาผิดพลาดพี่พี่จ่ายเงินตรงก็จริงแต่ว่าพี่ไม่ได้เอ่อทำไอ้อะไรนะที่คำอธิบายข้างล่างกันอะ เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้เขียนในสลิปเหรอ
อ่าสลิปไม่ได้เขียนสลิป
ว่าว่าสำหรับค่าอะไร
เป็นค่าอะไร
อ่า
ไม่ได้บอก
อ่า
เขาไม่ได้บอก ไม่ได้บอกค่าสลิปกรุณาแก้งานใหม่ บอกเฮ้ยมันกี่ตังค์แล้ววะผมก็นั่งติ๊กอยู่ สี่หมื่นสามแล้ว ติ๊กไป
ไอ้หมื่นกว่าเนี่ยนะโอนไปสี่ครั้ง
ไอ้ไอ้หมื่นอ่ะห้าครั้งทั้งหมด
ห้าครั้ง
ห้าครั้งทั้งหมด
แค่ไมค์เนี่ยนะ
อีไมบ้าดิแหละ อันนี้ผมมานั่งดูอีกทีบอกตายเลยเฮ้ยอันเก่ายังไม่ได้คืนสักอันเลยนึกว่าไอ้ไอ้ไอ้อันแรกนะนะเขาบอกต้องเอาไม้นี้ก่อนมันถึงจะจะคืนอันแรกมาให้
อ่าอ่า
ผมนั่งนับไปทั้งมาปัดโท
ไม่แต่ว่านะ
นั่ง
แต่ว่าเขาบอกเราว่าเราทำสลิปผิดทำเอกสารผิด เราก็แก้เอกสารทำไมเราถึงต้องโอนเงินใหม่ด้วยอ่ะพี่มุก
เขาบอกว่าต้องต้องแก้งานใหม่อันเก่าใช้ไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าจะได้เงินจะได้เงินก้อนที่โอนไปกลับคืนมาน้องเกิน
อ่าใช่ครับคุณเจ้าเจ้าพูดถูก
เข้าใจไหมอันเนี้ยมันจะเป็นระบบ call center ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ลงแค่ห้าสิบ สามสิบลองดูเขาจะเป็นพากย์เสียงก่อน
เออ เออ
ของของพี่มุกจะเป็นพากย์เสียงก่อน
แต่ว่าพากย์เสียงคือเราก็ส่งเสียงเราไปไม่ใช่เหรองานอ่ะ
อ่ะพอส่งเสียงไปปุ๊บเสร็จเขาจะรีบส่งเงินกลับมาเลย
ใช่ไหม
อ่า
เออ
เหมือนกับเราทำงานได้จริงละ
ใช่ใช่ใช่
พอเริ่มหลังเนี่ยจะไม่ให้ทำงานแล้วจะให้เป็นสินค้าแล้วพอสินค้าปุ๊บเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มมากขึ้นเป็นหลักหมื่นละ
มาลอก เออ อ๋อ บอกว่าต้องซื้อไมค์แล้วถึงจะได้งานต่อไป
ถูกต้อง แล้วในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่เนี่ยที่เราอ่านกันเนี่ยจะมีหน้าม้าอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่
ทุกคนก็จะส่งสลิปเงินสลิปเงิน
ถูกต้อง หนูได้จริงค่ะรีวิวเข้ามาได้จริงค่ะเพราะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นแล้วมั่นใจได้ค่ะ
จะจะมีอยู่คนหนึ่งพี่หนูรอพี่คนเดียวนะ
ถูกต้อง
อ่า
อาขาดพี่ทั้งยังไม่ไม่ได้ทั้งกลุ่ม
เราเราเรา
ใช่
เราไอเราเฮ้ยด้วยความทีมสปิริตเนาะเฮ้ยเพื่อนฝูงไม่น่าทำงี้ได้ไงวะอ่ะก็
เออ
โอ้ย
ช่วยกันพอมาช่วยกันที่คุณเจ้าเจ้าพูดถูกครับตรงนั้นถูกพอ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 ลักษณะนั้นมาปุ๊บเนี่ยพอ
ถูกต้อง ฮะ มันก็ทำเป็นระบบเลย
พอสักพักหนึ่งบอกเฮ้ยไม่เอาเลยไม่ไหวแล้วว่ะเริ่มเครียดแล้วไง
เออเออ อ่า
ไม่ไหวเสร็จแล้วไอไอไอแอดมินแอดมินแอดมินบอกว่า
มิน
พี่งวดนี้หนูออกให้ครึ่งหนึ่งก็ได้
แน่
โอ้
แน่ใจดี
ใจดีด้วยออกให้ด้วย
ใจดีใจดีอ่ะครึ่งก็ได้วะ
เออ
อ่ะครึ่งก็ได้ผมก็วิ่งไปเอาขับมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพนะไปหาเพื่อนที่บางปะอิน
อืม
โอ้เท่าไหร่ก้อนนั้นน่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของมันก็เก้าพันกว่าบาท
เก้าพัน
มันบอกว่าผิดอีกบอกให้มึงเอามาให้กูสองหมื่น
เอ้า
เพื่อนมันก็ดีดีมันก็โอนมาสองหมื่น
อืม
พอเข้าไปเสร็จมันบอกไม่ได้ รู้ว่าผมล้มตรงนั้นเลยนะ
อืม
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าใครมีเรื่องทุกข์ร้อนกรุณาสมัครเข้ามาที่เฟซบุ๊ก
อ๋อ
นี้ ผมก็เลย
ช่วงท้าย
ระหว่างที่รอเอาแล้วว่าอธิบายเลยผมอายุเท่านี้นะนี่ผมมีความตรงนี้
ให้ดูไว้ว่าอย่าคิดทะนงตัว บางทีมันมาหลายรูปแบบ
โดยบุคลิกของคุณมุกไม่น่าจะมาโดนต้มตุ๋นได้ เพราะเป็นคนทันสมัยมาก แล้วก็ผ่านงานมาเยอะ ผ่านงานเซลล์มาด้วย ยิ่งไม่ไม่ควรจะโดนต้มตุ๋น
ขอโทษนะครับคุณพิษณุพูดเหมือนเพื่อนผมเลยครับ <laughs> เขาไม่เชื่อผมก็อย่างนี้แหละครับ
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณมุกคงไม่ต้องการเงินจากรายการของเราหรอก